สนับสนุนโดย ล่องสู่สายน้ำแห่งความสุขสัมผัสทุกความประทับใจกับเรือแกรนด์เพิร์ล
แหมอารมณ์ยังค้างอยู่กับน้องหมากมิ้นนั่นอยู่เลย
โอ้โหถ้าค้างขนาดนั้นนะพี่หนูว่าเดี๋ยวพี่อ่ะลองกลับไปคิดดูว่าถ้าเกิดแบบว่าอยากจะซื้อของขวัญชิ้นใหม่ให้น้องนิวเคลียร์ซื้ออะไรดีดีกว่า
อะไรก็ได้ที่ขึ้นหลักหมื่นนึกออกป่ะ
ที่สำหรับแฟนกัน
แต่แบบเพื่อนเนี่ย
ถ้าเกิดสำหรับกุ๊กไก่อ่ะ กุ๊กไก่
250
ยังดีหลักร้อยถ้าเกิดเป็นหลักสิบนี่ปวดจิต
เอาละช่วงนี้นะครับน้องคนไหนอยากส่งข้อความมานะครับก็จิ้มเข้ามาแล้วกันทาง SMS 4221839 นะจ๊ะ
ใช่แล้วเองนะคะเอาล่ะตอนนี้กุ๊กไก่มีอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวร้อนมาฝากกันนั่นเองนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งค่ะที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังคงคิดถึงอยู่นั่นเองนะคะกับราชินีเพลงลูกทุ่งค่ะอย่างพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ตอนนี้นี่นะคะพี่พึ่งของเราเนี่ยก็ลาจากโลกของเราไปถึง19
ครับ
ปีแล้วเองนะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังคิดถึงอยู่ตลอดค่ะรวมไปถึงนะคะทายาทคนเดียวเท่านั้นค่ะอย่างคุณเพชรสรภพนั่นเองนะคะที่จัดงานพิธีรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งค่ะณวัดภาษีเอกมัยค่ะในงานก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนั่นเองนะคะศิลปินลูกทุ่งค่ะตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ
13 จนถึง 15 มิถุนายนนี้เองนะคะในขณะเดียวกันค่ะคุณพ่อไกรสอนก็จัดงานเช่นเดียวกันค่ะที่วัดทับกระดานที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
เขาจำได้สองพ่อลูกนี่เคยทะเลาะ fighting กันอยู่นะครับแน่นอน
ใช่
วันก่อนเจอก็เลยต้องขอถามนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะครับระหว่างน้องเพชรเนี่ยนะกับคุณพ่อไกรสอนว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับตอนนั้นทะเลาะกันใหญ่โตมากแล้วก็ยังมีเรื่องของแฟนเขานะครับคุณอ้อยธิดารัตน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหวานกันแล้วเพราะไม่เจอหน้าไง
ใช่ล่าสุด
ไม่เจอหน้าในงาน
มีโอกาสได้เจอนะครับเราก็เลยพุ่งไมโครโฟนเข้าไปจิ้มรูจมูกของน้องเพชรครับ
ออกปากแล้วกันพี่ปากกันแล้วก็ต้องจิ้มด้วยแค่สัมภาษณ์
ครับ สูงเดี๋ยวมองไม่เห็นป้ายดาราเดลี่
<laughs> สูงก่อน
ครับ ไปฟังน้องเพชรกันดีกว่า
คือทุกคนนับถือแม่พุ่มพวงแล้วมาด้วยใจ ครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับก็ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะ
วันนี้เขาก็จะจัดงานที่วัดทับกระดาน
ครับ ครับครับ
ค่ะไม่ได้ไป
ก็คือว่าผมก็ยินดีหมดนะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจัดนะครับก็ถ้าใครรำลึกถึงแม่พุ่มพวงแล้วผมต้องขอบคุณด้วยผมขอไม่อยากจะพูดถึงแบบบุคคลที่สามมากมายเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวไม่ดีอีกเพราะว่าคืออยากจะให้งานแม่พุ่มพวงเนี่ยไปอย่างราบรื่นสิ่งที่ผมขอมากที่สุดอ่ะก็คือว่าขอให้ไม่มีปัญหาอะไรฝั่งโน้นผมก็ให้ความรักและความเคารพเหมือนเดิม
คดีความ
คดีความทางทนายผมยังไม่อยากจะให้ผมพูดอะไรมากมายทางทนายยัง ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเลยตอนนี้ก็คือว่ายังไม่มีอะไรครับ
ทาง คุณอ้อยความสัมพันธ์ตอนนี้อะค่ะเป็น
ครับก็ยังพึ่งพาอาศัยกันอยู่เวลามีงานมีการอะไรผมก็โทรไปอยู่อะไรเงี้ยก็โทรศัพท์คุยกันบางทีก็ไปด้วยกันครับบางทีก็ไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ข่าวดีหรือยังคะ
ข่าวดียังไงครับ <laughs> ข่าวดียังไงต้องระบุนะฮะ
จะมีแต่งเติ่งอะไรกันไหมคะคิดถึงลูกกันหรือยัง
แต่ง ยังครับยังครับ
มันมีคุยกันบ้าง
ถามว่าอยากแต่งไหมอยากนะอยากแต่งมากแต่ว่า คือด้วยอะไรอะไรที่หลายๆอย่างที่แบบผมยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยทางคุณอ้อยเขาก็ยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ใจจริงก็อยากแต่งเพราะว่า
คุยกันบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุยกันบ้างไหม
มีก็ถามว่าคุยไหมคุยเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยยังอย่าพึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เหมือนกับตอนนี้เราทั้งสองคนก็มีภาระหลายๆแบบเนาะก็ยังไม่พร้อมตรงนั้น
อ่ะก็ออกมาบอกแล้วนั่นเองนะคะว่าสำหรับเรื่องต่างๆเนี่ยก็ไม่อยากพูดถึงบุคคลที่3เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาอีก
เย โย ปู
ก็ว่ายังไงสำหรับคุณเพชรเนี่ยเขาก็บอกเลยนะคะว่าเขาก็ยินดีด้วยที่ทุกคนเนี่ยจะคิดถึงคุณเพชรลูกชายไงที่จะคิดถึงแบบคุณแม่ของเขาว่าจะจัดงานที่ไหนนะคะก็ถ้าเกิดมีใครมาร่วมในงานเนี่ยเขาก็ยินดีด้วยกันหมดนั่นแหละ
เฮ ครับ เพชรไหนเพชรไหน นะครับส่วนที่นักข่าวถามนะครับก็บอกว่าแฟนเป็นไงแฟนเป็นไงตอนนี้ก็รักกันดีอยู่นะครับจะมีข่าวดีไหมแต่งงานไหมช่วงนี้ยังไม่พร้อม
จ้า ใช่แล้วแล้วก็คดีความนี่ก็ยังไม่อยากจะให้พูดถึงอะไรมากมายนั่นเองนะคะ
ทนายก็ไม่ให้พูด
ใช่ยังไม่ขอ
หุบปากเนี่ยทนายก็บอกงี้
อุ้ย ไม่อยากให้ออกไม่อยากออกความคิดเห็นไม่อยากแสดงความคิดเห็นเองนะคะ
ใช่ งานงอก
ใช่แล้วจ้ะเอาล่ะคราวนี้มาต่อกันดีกว่านะคะกับข่าวต่อมาค่ะเป็นเรื่องราวของหนุ่มคนใกล้ตัวของกุ๊กไก่นั่นเองนะคะ
ใกล้ตัวยังไงใกล้ตัวยังไง
ณเดชน์ ก็ใกล้ตัว
บ้านอยู่ใกล้กันนะ
เปล่าใกล้ใจใจเราใกล้กันณเดชน์คุกิมิยะจ้า
บ้าไปคนเดียวบ้าไปคนเดียว
พี่ถ้าเกิดพี่เปิดโทรทัศน์เนี่ยเวลาที่ดูรายการต่างๆเนี่ยเวลาเห็นโฆษณาเนี่ยเรามันจะได้เห็นแบบว่าโฆษณาที่ณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์เยอะมาก
เยอะเยอะ
ด้วยความ perfect ตาก็คมจมูกก็โด่งปากนิดจมูกหน่อยร่างกายกำยำแบบอ๋อหอ
มีคนบอกนะครับว่าณเดชน์เนี่ย ไปเมาปลิ้นที่ประเทศออสเตรเลียครับ
โอ้ตายแล้ว
เมาปลิ้นเละเทะไม่ได้เรื่องเลยข่าวนี้จะเป็นยังไงเราเจอณเดชน์บอกมาซิว่าเมาปลิ้นจริงหรือเปล่า
ปีที่ผ่านมากี่ตัวคะ
เขาบอกเกือบ200 ล้านจริงไหมเอ่ย
ไม่ถึงครับภาษานู้นดีกว่าฮะ
บอกว่าสามารถถอยบ้านถอยรถให้พี่เอได้เลยทีเดียว
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่น่าจะถึงครับผมตอนนี้คงไม่มีวันถึงแล้ว100 ล้านครับผม
เดี๋ยวว่าพี่เอเนี่ยรับทรัพย์เยอะจากณเดชน์ซื้อได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยจริง
ก็จริงๆพี่เอเขาก็อยากได้อะไรเขาก็ซื้อนะแต่ผมอยากได้อะไรก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ถึงวัยที่ควรที่จะซื้ออะไรเงี้ยครับ
เนี่ยบอกว่าพอได้เงินมาปุ๊บต้องไปฉลองต่างประเทศออสเตรเลียมาเป็นไงบ้างเอ่ยตอนนั้น
สนุกดีครับสนุกดีครับผม
ก็อยู่นู้นได้เมาเต็มที่มากกว่าอยู่เมืองไทยจริงไหมเอ่ย
ก็คงไม่หรอกครับผม
ไปมาเมื่อไหร่คะ
ไปกับ ไปช่วงครับผมไปช่วงประมาณเดือนที่แล้วครับ
ที่นั้นเมาตามข่าวที่ออกมา
ผมไม่ได้เมาครับผม
ก็มีบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าไง
เขาไม่ได้เมาครับไม่ได้เมาครับ
ณเดชน์ก็บอกแล้วไม่ได้มาเพราะวันนั้นเนี่ยกุ๊กไก่กับณเดชน์เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันถ้าเกิดแบบเราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะเราคุยกันด้วยดีเราก็ยังคุยโทรศัพท์กันตลอดเวลาว่าณเดชน์อยู่ไหนจ้าที่รักอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดพี่เป็นแฟนเรานะพี่เลิกกับเราวันนั้นแหละพี่จะไปฉลองความโสดแล้วก็ความอิสรภาพของพี่
แล้วก็จะปลิ้น
แล้วพี่ก็จะสนุกสนานข่าวเนี่ยบอกว่าณเดชน์เมาปลิ้น
เขาไม่ได้เมาไงเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เมามีปาร์ตี้แต่ว่าไม่ได้เมาอย่างแน่นอน
อาจจะแค่เมาแล้วดิ้นเท่านั้นเอง
เมาแล้วดิ้น
ถูกต้อง
เต้นเงี้ยเหรอ ส่วนพรีเซนเตอร์200 ล้านบาทเนี่ยคงยังไม่ถึงหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดถึงเนี่ยก็ดีแต่ก็ไม่รู้คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยให้ไปถามพี่เอดีกว่าเพราะพี่เอผู้จัดการดูแลในเรื่องของการดูแลเรื่องเงินด้วยไง
เราก็ไปดูง่ายๆนะครับว่าพี่เอออกรถอะไรมาราคากี่ล้านนะครับกระเป๋าใบละกี่แสนเอาไปบวกกันบวกมานะครับแล้วคูณไปอีก2ก็จะรู้ว่า นั่นคือ 20% ที่ฉกมาจากณเดชน์
แรงอ่ะ
ก็จะรู้ว่าณเดชน์น่าจะได้ประมาณนั้น
อ่ะว่ายังไงนะคะก็รอติดตามผลงานของณเดชน์แล้วกันนะคะละครเรื่องใหม่ที่เล่นคู่กับน้องยายาค่ะเกมร้ายเกมรักค่ะรอดูนะจ๊ะ
แต่ว่าพี่ผู้จัดการของณเดชน์พี่เอนี่เก่งจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยก็เก่งอ่ะมีหาเงินได้เป็น100 ล้าน
อะไร
สุดยอด
ก็แปลว่าเขามีความสามารถ
ใช่เขาตาถึงอ่ะรู้ว่าคนนี้สามารถที่จะดังในวงการได้
ใช่แล้วเองเอามาต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รัก
บ้านเขาอยู่ไหนพี่อยากให้เขาปั้นพี่บ้าง
ปั้นเหรอยากแล้วล่ะแก่ขนาดนี้ละ
พี่ยอมทุกอย่าง
โอ้ยแก่ขนาดนี้แล้วเขาไม่ปั้นแล้วพี่มาดูข่าวต่อไปเป็นเรื่องราวของความรักแบบว่าวัยเด็กๆกันหน่อยดีกว่าสำหรับน้องหวายนั่นเองนะคะ
ครับ
ห่างกันสักพักน้องหวายคนนั้นนั่นเองนะคะ
ใช่เรารีบห่างกันณเดชน์เถอะ
ทำไมอ่ะ
พี่เบื่อแล้ว
ไม่เอา
เราออกมาจากความฝันทันที
โอเคถ้าเกิดออกจากณเดชน์หนูก็จะไปหาโป๊ป ต่อทันทีเลยอ่ะมาคราวนี้เป็นเรื่องราวของหวายกับคุณกั๊กเล้าโลม
ใช่ล่าสุด
เขาร้องเพลงด้วยกัน
มีขาเมาส์ที่แอบทำตัวเหมือนเชื้อราครับซ่อนตัวอยู่ตามซอกตามหลืบเนี่ยนะครับก็ออกมาปล่อยข่าวว่าตอนนี้หวายกับกั๊กนะครับนอกจากจะอินกับเพลงที่ร้องด้วยกันแล้วยังแอบกุ๊กกิ๊กดุ๊กดิ๊กอจุกกระจิกอจุกกระจิกกันเนี่ยนะครับเกินพี่น้อง
หรออินกับเพลงไงอุ้ยเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนสัมภาษณ์ก็แบบว่ากุ๊กกิ๊กกันด้วยนะไปดูดีกว่า
เอาไปดูดีกว่ากั๊กกับหวายว่าไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นพี่น้องร่วมงานกัน
ใช่ค่ะใช่
สดใสกุ๊กกิ๊ก
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีครับ
ออกมาอย่างนี้ไม่กลัวว่าแบบเฮ้ยจะเป็นที่จับตามองหรอเพราะว่าแบบเราก็เคยมีข่าวกันมากันก่อน
ไม่มี
ไม่มีไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆเป็นพี่น้องกันไหนก็มีคนเชียร์ซะเยอะขนาดนี้แล้วโอกาสจะพัฒนาไหมเอ่ยเอาถามหวายก่อน
ใช่ครับ
ก็พี่เขาเป็นพี่อะค่ะ เป็นพี่จริงๆ คือหวายปลื้มเพลงพี่เขาตั้งแต่แบบนานมากแล้วตั้งแต่เพลงแรกแล้ว จริงๆ พี่เขาก็รู้ใช่หนูชอบวงเล้าโลมมากเลยประมาณนี้หนูก็ดีใจที่ได้มาร้องเพลงกับพี่เขาแต่ว่าถามว่าจะพัฒนาไหมมันก็เป็นแค่พี่น้องค่ะ
ทำไมคะ
ทำไม
กั๊กไม่ใช่สเปคเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นคือยังไม่อยากมีแฟนใช่ยังไม่อยากมีใคร
น้องเขายังเด็กครับ
ใช่
ปลื้มหวายบ้างไหม ปลื้มไหมก็แบบว่าชอบพี่น้องเขาทำงานแล้วน้องเขาเป็นคนน่ารักนะครับ ก็ดีใจที่แบบว่าเขารับเราเป็นพี่ด้วย
เขาน่ารักในฐานะน้องแบบนี้อยากจะแบบขายขนมจีบเขาไหม
โอ้ยไม่ซื้อหรอกมั้ง
ลักษณะเหมือนขำกบเกลือน
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกัน
ทีมงานคะที่ฉันอยากจะดูไมค์ที่สัมภาษณ์เขาแหว่งไปบ้างหรือเปล่า
ทำไม
น้องกั๊กเขาเป็นคนที่แบบว่าฟันใหญ่นิดนึง
อ๋อมีควันออกปาก
นิดนึงน้องเขาเป็นคนแบบอารมณ์ดียิ้มตลอดเวลา
ถึงแม้ว่าเขาจะมีควันออกปากเขาก็หล่อนะมีสไตล์
เขาก็หล่อของเขาก็เอามายืนยันแล้วจ้ะว่าไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะเป็นแค่พี่น้องเท่านั้นค่ะ
คำตอบดาราวันนี้ทุกคู่ที่บอกมานี่ก็เป็นพี่น้องหมดเลย
โอเคเอาล่ะให้กันไปเบรกก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้า
คว้าน้ำเหลวคว้าน้ำเหลว
ช่วงหน้าเดี๋ยวรอเขาบอกก็ได้ไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาบอกเมื่อไหร่เราจะรีบนำเสนอข่าวทันทีไงพี่แต่ว่าช่วงหน้าของเรานะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าฟ้าฝั่งอินเตอร์ค่ะกลับมาติดตามกันค่ะ
กินจักรแล้มากทำอีกทีสิ
ขอขอบคุณเรือแกลนเพร์ล